คนเราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ภายใน2 วิ 2 วิเปลี่ยนชีวิต ซึ่งหลายคน ได้ใช้เคล็ดลับนี้ในการเปลี่ยนชีวิตมาแล้วมากมาย เปลี่ยนจากร้ายที่สุด กลายเป็น สำเร็จที่สุด เปลี่ยนจากล้มเหลวที่สุดมาเป็น ความ ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงมีอยู่คู่กับโลกนี้มาช้านาน ไม่มีอะไรที่จะคงที่ ไม่มีอะไรที่จะเป็นนิจจังยั่งยืน คงรูปสภาพเดิมอยู่ตลอดเวลา สุขทุกข์ เปลี่ยนแปลง ความแปรผัน ความไม่คงที่ของโลกใบนี้และของชีวิตไม่มีอะไรที่จะคงเดิม ฉะนั้น เราสามารถใช้ สภาวะที่เป็นธรรมชาตินี้อยู่แล้ว เปลี่ยนชีวิตได้ ด้วย2 วิ วิแรกคือวิสัยทัศน์หรือวิชั่น วิสัยทัศน์มีอยู่แล้วในพวกเราทุกคนไม่ต้องไปหาที่ไหน วิสัยทัศน์ คือการมอง มอง ให้กว้าง คิดให้ไกล ย้อนกลับมา หาตัวเอง มามองดูตัวเอง พิจารณาตัวเอง เรียกว่า วิปัสสนา นี่คือการมองที่สุดยอด ในทางพระพุทธศาสนา คนเราจะเปลี่ยนแปลงได้ วิสัยทัศน์เป็นสิ่งสำคัญมาก และวิสัยทัศน์มีอยู่แล้วกับตัวเองไม่ต้องไปหาที่ไหน เพียงแต่ว่าให้เราย้อนกลับมาที่ตัวเอง มาฟังเสียงหัวใจของตัวเอง กลับมาอยู่กับความสงบให้ได้ Enlightenment ที่มันอยู่ภายในมันจะ เปิดขึ้นมาทันที วิที่สองก็คือวิกฤต เชื่อว่าหลายคนจะต้องเคยเจอช่วงเวลาของวิกฤตในชีวิต กันมาแล้วด้วยกันทั้งนั้น คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ในโลกหลายคน เจอวิกฤตมาอย่างหนักหนาสาหัส และพวกเขาเหล่านั้นก็สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พลิกวิกฤตให้เป็นความสำเร็จให้เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ได้ ด้วยความเชื่อ ด้วยความศรัทธาว่าเขาสามารถที่จะ ทำได้ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหลายๆคนในโลกนี้ เขา ใช้วิกฤต เป็นบันไดก้าวสู่ความสำเร็จ วิกฤตในชีวิตของหลายๆคนคือช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ดีงามอยู่เสมอ ทุกคนเจอวิกฤตมากน้อยต่างกัน ทุกคนล้วนแต่ต้องผ่านวิกฤตมาด้วยกันแล้วทั้งนั้น เราจะยอมแพ้ วิกฤต หรือยอมพลิกวิกฤตนั้น ขึ้นอยู่กับเรา ขึ้นอยู่กับ ความศรัทธา เชื่อมั่นในตัวเองว่าชีวิตนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้